โอ้ สวยมากเลยตุ๊กเอ้ย
สวยงามสวยงาม
สวยงามเลยนะ
เอาแล้วไอ้น้ำน้ำจิ้มสูตรเนี้ยมันไปใช้กับเมนูอะไรได้บ้างครับ
ได้ทุกอย่าง
ยำได้ย่างได้ซุกี้ได้หมดค่ะ
ได้หมด
ทุกที่
ชอบกินรสจัด
กุ้งเผาได้
ได้หมดเลย
ปลาเผาได้
ครับ
ค่ะยำยำวุ้นเส้นยำอะไรได้
อ่าปลาหมึกย่างได้ เออ
อ๋อเมนูยำได้หมดเลย
หมด ได้หมดเลย
คือเราอยากยำอะไรเราใส่ไปเลยแล้วถ้าเกิดอยากเด็ดนะใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่ตุ๊กที่โรงงานเรานี้หมดไหมหม้อเนี้ย
หมดไม่พอด้วย
หมด ไม่พอ
หมดเลยหมดเลย
ไม่พอ
ไม่พอ
ยังไงยังไงก็ใส่สองโล
สองโลค่ะ
ผักชีโลละสองร้อยก็ใส่สองโลเหรอ
ใส่สองโลค่ะ
นี่พริกแกง ใส่ลงไปเลย เอานี่
โอ้
อันนี้คือสามนาทีค่ะ
เสร็จแล้ว
สวยอ่ะ
โอ้โห
แต่หนูจะบอกเทคนิคนิดนึงน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นแบบนี้ถ้าละเอียดไปมันเป็นขี้
หอมหอม
ไม่อร่อยคนส่วนใหญ่พอมาอยู่โรงงานพี่ญาคนรุมแล้วเงินซื้อไม่ได้
โคลน
ครับ
แต่ใจซื้อได้ทุก
ครับเอาเอาใจ
ค่ะ
ขอบคุณ
ซื้อกัน
ค่ะ
มาก
เอาใจซื้อกัน
ขอบคุณมากค่ะพี่ยา
น้ำจิ้มสูตรปลาหมึกย่างนี่ไม่เหมือนน้ำจิ้มพี่ยานะไม่เหมือนกันเลยอะ
ไม่เหมือน
ดูวัตถุดิบแล้วไม่เหมือนเลยนะ
ไม่เหมือนเหรอครับ
เอามาเราเริ่มกันเลยเนี่ย
มีอะไรไม่เยอะ
เป็นร้านที่ขายดีอยู่ในโรงงานพี่ยานะเขาจะแจกสูตรวันนี้เริ่มจากอะไร
เริ่มจากเกลือนะคะ
อืม
เกลือใช้หนึ่งโลกับสามขีด
อืม
หนึ่งโลสามขีด
อืม
เทไปให้หมดเลยค่ะ
เกลือห่อละห้าบาทอะ
ใช้ซื้อถุงใหญ่ก็ได้ค่ะ
เอ้ยห่อละบาท
ซื้อถุงใหญ่เลยก็ได้ค่ะสามสิบบาทได้หลายเที่ยวเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อถุงใหญ่มันจะไม่ต้องมานั่งอันนี้
แล้วก็กระเทียม
กิโลกระเทียมจีน
กระเทียมสองโล
กระเทียมจีน
กระเทียมสองโล
ปกติเขาใช้กระเทียมกลีบเล็กแต่ว่าราคามันสูง
ใช้นี่ก็ได้
อ่าใช้อันนี้ก็ได้ค่ะสองโลกระเทียมสองโลค่ะแกะเปลือกแล้ว ตะไคร้หนึ่งกำมือ
ตะไคร้ด้วย
ไม่ต้องชั่งกะเอาค่ะหนึ่งกำมือค่ะ หนึ่งกำมือ
น้ำตาลกิโล
หกโลค่ะ
น้ำตาลทรายขาว
ตาลทรายหกโล
ทรายขาวหกโลค่ะ
ใส่ลงไป
ใครอยากขายปลาหมึกย่างก็ทำขายได้เลยนะ
ค่ะหนูปล่อยหมดเลยพี่ปล่อยหมดเลยเพราะว่าเจอเคสที่นางสัก
ทำไมอ่ะ
หนูวันนั้นหนูเลิกขายของจากที่วัดมาตอนนั้นยังไม่ได้มาหาพี่ยา
แล้ว อ่า
แล้วจอดซื้อหมูจะทำกับข้าวจะนี้ไปจอดหน้าร้านปลาหมึกย่าง
อืม
ซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดอะค่ะ
อืม
เขายืนเหมือนจะร้องไห้เลย
อ่า
ก็เลยให้ลูกชายลงไปซื้อมาสี่ไม้
อืม
แล้วคนที่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะละแวกนั้นบอกเอ๊ะชัยโยดีใจด้วยขายได้แล้วหน้าเขาเหมือนอยากร้องไห้มากพี่
อืม
เขาดูแบบมอมแมมเหมือนเพิ่งหัดทำพี่
อืม
มันเลยฝังใจหนูว่า
ก็คือ
อันนี้
น้ำตาลทรายกิโลนะน้ำตาลทราย
หกโลค่ะ
หกโล
น้ำตาลทรายหกโล
แล้วก็มะนาวผง
มะนาวผง
ผงมะนาวยี่ห้ออะไรแอโร่
อ่าผงมะนาว ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะสี่ร้อยกรัม
อ๋ออันนี้ซื้อมาจากแมคโคร
สี่ขีดสี่ขีด
ใช่ สี่ขีดค่ะ
ซื้อมาจากห้างแมคโคร
ผงมะนาวเป็นฟ้าไทยก็ได้พี่ตุ๊ก
ใช่ ได้หมดค่ะสี่ร้อยสี่ขีดสี่ขีด
สี่ขีดสี่ขีดเนาะ
ค่ะ
โอ้ ฟ้าไทยก็มีเหรอ
ฟ้าไทยก็มี
มีค่ะมีหมดเลยค่ะ
อร่อยดีก็มี
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
มีทุกยี่ห้อ
แต่
มีทุกยี่ห้อเลย
แต่ที่ถูกก็คือตัวนี้ถูกสุดค่ะ อันเนี้ยแอโร่ถูกสุดค่ะ
ซื้อในแมคโครถูกสุด
ยี่ห้ออื่นแพงค่ะ
ผงมะนาว
อืม
ผงมะนาวสี่ขีดค่ะ แล้วก็ชูรส
ชูรสโลนึงเหรอ
ชูรส
ใส่โลนึงเหรอ
มันไม่ถึงหรอกพี่ ชูรสก็ประมาณครึ่งโลอ่ะพี่
ครึ่งโลใส่
ดู
ค่ะ
ไปครึ่งโล
ครึ่งโล
กะเอาครึ่งโล
เพราะว่าเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณยี่สิบกว่าโล
ค่ะ
ครับดูแล้วนะ
ประมาณยี่สิบห้าโลคำนวณดูแล้วอ่ะ
ค่ะ ชูรสครึ่งโล
อืมน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
ละเอียดรู้เลย
สองโลครึ่ง
เป็นน้ำ เป็นน้ำมะนาวสดหรืออะไร
คือสั่งเขาคั้นมา ค่ะ สั่งเขา
อืม
น้ำมะนาวสด
คั้นมาใช่ค่ะสด
อันมา
มะนาวคั้นสด
ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าใครไม่สะดวกเป็นขวดก็ได้ เพราะว่าหนูก็ลองแล้ว
โอ้
น้ำมะนาวคั้นสด
นี่มะนาว
สั่งเขาคั้นก็ได้
ครับ
หรือว่าจะเป็นขวดก็ได้ค่ะ
อืมเอานี่เอานี่นี่นี่ใส่ไปโลด อืม สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งค่ะ
สองโลครึ่งใส่ไป
ถ้าเป็นมะนาวขวดได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ได้ได้
มะนาวขวดก็ได้พี่ตุ๊ก
ครับ
มะนาวขวดก็ได้ค่ะ
ยี่ห้อฟ้าไทย
ครับ
ได้หมดค่ะ
เออแต่ใส่ได้สองโลครึ่งนะ
มันจะมียี่ห้อที่ถูกก็ไปดูเอาค่ะ แต่ฟ้าไทยจะแพงหน่อยพี่จ๋า
ใช่
แล้วก็น้ำกระเทียมดองเจ็ดขวด
เท่าไหร่
น้ำกระเทียมดองเจ็ดขวด
เจ็ดขวด ให้เอายี่ห้อปอนะคะ มันจะมีหัวกระเทียมดองอยู่ด้วย
โอ้ยี่ห้อปอ
ใช่ มันจะมีหัว
ปออะไรก็ไม่รู้เลยครับเนี่ย
ปอ
โอ้
ปอจุดอะไรเนี่ย
ยี่ห้อนี้เลย
ครับ
ค่ะ เพราะ
ถ้าไม่มียี่ห้อนี้ล่ะ
มันจะไม่มีหัวพี่
อ๋อ
มันไม่มีหัว
มันมันไม่ดีเหมือนในนี้นะ
มันจะมีหัวให้เรา
อืม
ยี่ห้ออื่น บางยี่ห้อไม่มี มีแต่น้ำค่ะ
อ๋อมีหัว ครับครับ
มันจะทำให้เราหอมขึ้น
อย่าทายมันนะ <laughs> อย่ามีลาม่าอีก
แค่
พี่ตุ๊ก
เจ็ดขวดนะคะ
พักนี้ชีวิตมันมีลาม่าเยอะ
เจ็ดขวดนะครับเจ็ดขวด
เจ็ดขวดค่ะ
เจ็ดขวด
ใส่ลงไป
เจ็ดขวด
โอ้โหนี่ทำนี่ครั้งเดียวนี่คุ้มเลยนะ
ทำทีเดียวเลยค่ะ
คือที่โรงงานเรานี้หมดไหมหม้อเนี้ย
หมดไม่พอด้วย
หมด ไม่พอ
หมดเลยหมดเลยโอ้
ไม่พอ
ไม่พอ
โหทำเครื่องขนาดนี้หมด
ถ้าเสาร์อาทิตย์สงสัยสองหม้อ
สองหม้อ
โอ้โห สุดยอดครับผมว่านะครับใช้เครื่องใหญ่เลยครับ
ค่ะ
อืมสบายเลยพี่ตุ๊ก
เพราะว่าเครื่องเล็ก
เฮ้ย พี่ยาเนี่ยจะสั่งเครื่องนี้มาบดทำขาย
ครับ
ขายน้ำจิ้ม
หนู
ขายน้ำจิ้มนะ
อืม
ดีผมว่านะ
มีคน
สั่งไม้ด้วยนะเครื่อง
จ้ะ
ดีมากครับเครื่องนี้
สั่งไม้พี่ยาด้วยตัวหนึ่งนะ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวสั่งให้พี่
คุ้มเลยครับ
อันนี้มีปัญหาเขารับเคลมเลยค่ะ
เออ ใช่เดี๋ยวเราดูว่ามันละเอียดขนาดไหน
ครับเดี๋ยวดูนะใช้งานดีไหม
มันอยู่
ไม่ถ้าดูแล้วเครื่องนี้พริกมันไม่ช้ำไง
ครับ
ไม่ช้ำพี่ที่หนูขายนะคะ
อืม แม่ค้านี่เขาจริงใจมากเลยนะเขาบอกสูตรนะพี่ตุ๊ก
หมดเลยหนูปล่อยหมดเลยค่ะ
ไม่มีใครเขาไม่บอกกันหรอกจะบอกให้
อ่าครับ
ซีฟู้ดไม่มีใครบอก
นอกจากแม่ค้าที่มาอยู่โรงงานพี่ยาเท่านั้นนะที่เขาอยากบอกสูตรเพราะอะไร
และสุดท้ายก็คือ
ราก
รากผักชีใส่หมดเลยค่ะ
กี่ เท่าไหร่เท่าไหร่
ประมาณกิโล
ประมาณถ้าปกติอ่ะถ้าผักชีแพงอ่ะเขาก็จะกลัวว่ามันสู้ไม่ไหวเขาก็ใส่โลนึงแต่ของหนูจะถูกจะแพงหนูมาคะตอนที่ผักชีถูกก็คือสองโล
อืม
สองโล
ยังไงยังไงก็ใส่สองโล
สองโลค่ะ
ผักชีโลละสองร้อยก็ใส่สองโลเหรอ
ใส่สองโลค่ะ
ยังไงมันก็ยังไงมันก็ไม่ขาดทุนหรอก
เพราะว่า เพราะว่าตอนที่มันถูกก็คือถูกมาถัวกันนะพี่
เออ ยังไงมันก็ไม่ขาดทุนหรอกเชื่อดินะ
ครับ
มันมันก็มีค่าขนส่งปลาหมึกอะเยอะหนูเสียค่าขนส่งเยอะมาก
เออ อ่า
ค่ะตอนนี้กำลังขอเขาลดอยู่
ปลาปลาหมึกนี้ไปซื้อที่ไหนพี่ยาจะจะแนะนำให้
อ่า
หนูมาจากสุราษฎร์กับสมุทรสาคร
โอ้ยไม่ต้องไปขนาดนั้นหรอกมันแพง
<laughs> อันนี้คือปิดฝานะคะ
อ่าปิดฝาไปแล้ว
เอาหนูเสียบหนูยังไม่ได้เสียบ
บดเลย เสียบเลยเหรอทำไมไม่ ทำไมไม่ทำสวิตช์อ่ะ
หนูเอาปลั๊กมาเนี่ยปลั๊กนี่เลยนี่สวิตช์อยู่นี่
อ๋อสวิตช์มี
อ๋อ
สวิตช์เขาอยู่ตรงนี้ค่ะใต้นี้
นี่ขายเครื่องด้วยนะ
อ่าขายเครื่องด้วย
ค่ะ
ใครอยากสั่งเครื่องก็มาสั่งกับเราได้เนาะ
ได้ค่ะได้
อ่าครับ
เอาเลยนะ
เอาเลย
ประมาณสามนาที สามนาที
โอเค
เนี่ย
อ่าเสร็จแล้วสามนาที
ค่ะ
ใส่พริก
นะครับ ผ่านไป
ใส่พริกเนาะ
อย่างนี้ใช่ค่ะใส่พริกเลยพี่
จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ละเอียดยิบเลยครับ
พริกห้ากิโลค่ะ
พริกห้ากิโล
พริกแดงจินดาห้ากิโล
นี่พริกแดง ใส่ลงไปเลย
พริกแดงล้วนๆไม่ต้องมีพริกเขียวเลยนะ
ค่ะ
ใส่พริกแดงล้วนๆเลย
พริกแดงห้ากิโลค่ะ
แค่นี้นะ
ค่ะแค่นี้ก็
และเนี่ยมาทำไมเนี่ย
ทำจุ่มปลาหมึกค่ะเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อ
นี่สูตร
ซีอิ๊วดำกับสีจุ่มปลาหมึก
ค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปจุ่มกัน
เปิดเลยนะคะ
พอเราจะย่างแล้วเราค่อยจุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ง่ายอ่ะตุ๊กเฮ้ยง่ายว่ะ
นี่เครื่องตัด
กี่นาที
เอานี่
โอ้
อันนี้คือสามนาทีค่ะ
เสร็จแล้ว
สวยอ่ะ
เออ
แต่หนูจะบอกเทคนิคนิดนึงน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเป็นแบบนี้ถ้าละเอียดไปมันเป็นขี้
หอมหอม
ไม่อร่อย
โคลน มันเป็นขี้โคลนพี่
มันคลัก
มันเป็นโคลน
ถ้าถ้าละเอียดเกินไปมันคลัก
อ๋อ ครับ
ปั่นเอาไอ้พวกไอ้เครื่องปรุงก่อนหน้านั้นนะสามนาทีพริกสามนาทีแค่นี้พอ
ครับ ครับ
ค่ะ
เสร็จ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อร่อย
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไป
ห้ามห้ามปั่นละเอียดกว่านี้เลยไม่ได้
ใช่ เทมีมีมีที่เทใส่ไหมหนู
ก็คือถ้าละเอียดมันจะเป็นโคลนหนูเอาถังมาค่ะ
ขี้โคเลยนะครับ
เอามามาเทดูดิเถิบมา
อ่า
อ่าตอนเท
ง่ายว่ะพี่ตุ๊ก
ครับ
เฮ้ยนี่กำไรหม้อละเป็นพันนะพี่ยาจะบอกให้
ใช่ผมว่างั้น
พี่ยาลองคำนวณดูแล้วเวลาพี่ยาทำนะหม้อนึงเนี่ยมันได้ประมาณน่ะร้อยสามสิบขวด
ร้อยสามสิบขวด
แล้วเรามาขายขวดละสามสิบ
ครับ
อันเนี้ยได้พี่ยา
ได้สามพันอ่าสามพันเก้าร้อยบาท
ครับ
หม้อเนี้ยได้สามพันเก้าร้อยบาท ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่
สุดยอดเลย
น้ำตาลหกโลพริกห้าโล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาคำนวณให้
ครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งจะได้รู้ไปเลยไงตุ๊ก
อ่ะ เดี๋ยวนะหนูจะกะให้
แล้วมันจะล้นไหมนะ
จะล้นไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรถ้านั่นก็มันอยู่ก้นถังไงพี่มันอยู่ในถังไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม
จะหกไหมนี่
ไม่หกอ่ะ
โอ้
โอ้โห
สวยมากเลยตุ๊กเอ้ย
สวยงามสวยงาม
สวยงามเลยนะ พอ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 โอ้ยได้ร้อย
ล้นแล้วครับ โอ้โห
พี่ตุ๊ก ได้กำไรเยอะอะ เอามาน้ำตาลกี่โลนะ
สุดยอดเลย
นะ
อันนี้คิดแบบแพงๆเลยนะตุ๊กน้ำตาลกี่โล
ค่ะ น้ำตาลหกค่ะ
หกสามสิบแปดอ่าร้อยแปดสิบ แล้วก็
อ่าพริกห้าโล
พริกห้าโลหกห้าสามสิบสามร้อย
ผงชูรสครึ่งโล
ครึ่งโลตีไป
ก็ห้าสิบบาท
ตีไปครึ่งโลไม่ไม่ถึงห้าสิบบาท
ห้าสิบ ประมาณสี่ห้าเพราะหนูซื้อมาเก้าสิบ
อ่า ประมาณสี่สิบห้านะ
อ่า
แล้วมีอะไรอีก
มะนาว
มะนาวอะไร
มะนาวตกขวดละยี่สิบถ้าเป็นขวดนะขวดละยี่สิบที่เขาขายกัน
เท่าไหร่ สามขวด
ประมาณหก หกสิบบาท
หกสิบบาท
แล้วมะนาวผงหนึ่งซองหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท
ยี่ห้อแอโร่นะคะ
อ่าแล้วก็มีอะไร
เอ่อเกลือ
รากผักชีรากผักชีก่อน
รากผักชีตอนนี้
สองโล
สองโล
สองร้อย
ประมาณสองร้อย
แล้วก็อะไรอีก
เกลือโลสามขีด
โอ้ยเกลือสิบบาทก็พอแล้วมัดละสิบบาท
คือหนึ่งโลสามขีด
เออมัดละสิบบาทเกลือน่ะ แค่นี้เหรอ
แล้วก็
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
อ่าน้ำกระเทียมดอง หิ้วละสามสิบบาทหิ้วหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งขวด
ยิ้วหนึ่งกี่บาท
สามสิบ
สามสิบสามสิบสามบาทไป
ครับ
สามสิบห้าบาทเอาคิดแพงๆแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอ
แค่ แค่นี้
เอาตีไปแพงๆเก้าร้อยพันหนึ่งไป
น้ำจิ้มครับ อ่า
ต้นทุนพันหนึ่ง
ต้นต้นทุนหนึ่งพันบาท
ขายได้สามพันเก้าร้อยบาท
โอ้โห
อ่ะสามพันเก้าร้อยลบพันหนึ่ง
สุดยอด
ค่ะ
ได้
กำไรกำไรดีมากเลย
สามพันเก้าร้อยเหลือสองพันเก้าร้อยกำไร
ครับ
กรอกใส่ขวดหน้าโรงงานพี่ยาขายได้ทุกวัน
ค่ะ
ครับไอ้น้ำน้ำจิ้มสูตรเนี้ยมันไปใช้กับเมนูอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ ยำได้ย่างได้ซุกี้ได้หมดค่ะ
ได้ทุกอย่าง
ซุกี้ก็ได้ด้วย
ได้หมด
ได้หมดเลยค่ะที่เขากินรสจัด
เอ่อกุ้งเผาได้
ได้หมดเลย
ปลาเผาได้
ครับ
ค่ะยำยำวุ้นเส้นยำอะไรได้
อ่าปลาหมึกย่างได้ เออ
อ๋อเมนูยำได้หมดเลย
หมด ได้หมดเลย
คือเราอยากยำอะไรเราใส่ไปเลยแล้วถ้าเกิดอยากเด็ดนะใส่น้ำปลาร้าลงไปพี่ตุ๊ก
โอ้โห
ถ้าใครชอบกินปลาร้าก็คือใส่ปลาร้าพี่ยาเนี่ยลงไปเลยค่ะสักสองช้อนต่อถ้วย
ไป อร่อย
เอาเลยค่ะ
ประมาณอ่ะสองร้อยมิลลิลิตร
ปลาหมึกโลนึงก็น้ำประมาณเท่านี้
อ่าสองร้อยมิลลิลิตร
อ่ะ ซีอิ๊วกะเอาสักช้อนหนึ่งพอ
อ่าช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ครับ
ซีอิ๊วดำหวานนะ
อ่าแล้วก็สีผสมอาหาร
ซีอิ๊วดำหวาน
นี่ซีอิ๊วดำหวาน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
น้ำสองร้อยมิลลิลิตร
ครับ
เหลืองไข่หนึ่งซอง
อ่าซองหนึ่งเลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าเยอะก็หนึ่งซองแต่อันนี้มันน้อยก็ครึ่งเดียวก็พอ
ครึ่งซอง
ครึ่งซองก็พอถ้าโลนึงนะ
อ่าปลาหมึกปลาหมึกโลหนึ่ง
สีผสมอาหาร ครับปลาหมึกปลาหมึกหนึ่งโลครึ่งซอง
ค่ะครึ่งซอง
เออกินได้นะสีนี้กินได้
ค่ะแค่นี้ได้ค่ะสีผสมอาหารค่ะ
คนเลยคนเลย
อันนี้ก็คือปลาหมึกสดไม่ได้เอามาอาน้ำมาจุ่มได้ไหมพี่
เอามาจุ่มได้ได้ได้ลองลองดู ลองดูนะ
อ่ะอันนั้นสำเร็จมาแล้ว
อันนี้จุ่มมาแล้วเหรอ
เรียบร้อยย่างให้เรียบร้อยเลยกะมาให้กินเลย
อ๋อ เราลองจุ่มไหม
จุ่มค่ะ อันนี้ย่างมาแล้วนะ จะจุ่มซ้ำ
ครับ
จุ่มซ้ำเพื่อที่จะไปย่าง ก่อนจะย่างต้องจุ่มก่อนนะ จะได้สวย
นี่ค่ะจะได้เหลืองสวยเลย
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
จะทำให้ปลาหมึกน่าทานมากขึ้น
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ย่างแป๊บเดียวก็สุกเลยตุ๊ก
สุกเลยค่ะทานได้เลย
เพราะอะไรรู้เปล่าเราถึงต้องทำอย่างเงี้ย มันจะได้ดูไม้ใหญ่ไง
ค่ะ
เออไป
ค่ะ
ทุกอย่างมันมีเคล็ดลับนะนี่ไง สวย ใครทำอาชีพนี้แล้วรวยเลยพี่ยาบอกให้ ทุกวันนี้ได้กำไรเดือนละเท่าไหร่
ตอนนี้เอาจริงๆค่าใช้จ่ายบวกลบแล้ว
เอาที่ว่า เอาที่ว่าเงินเหลือ เงินเหลือ
เงินเหลือจริงๆ
เออ
คือตกเดือนละสามหมื่นค่ะ ตอนนี้ที่เหลือ
เออ ตั้งแต่มาอยู่โรงงานเราอะ
โอ้โห
เหลือเดือนละสามหมื่น
ดีมากเลยครับ
เพราะว่าจ้างเด็กด้วยแล้วก็โดนค่าขนส่งด้วยอะไรพวกนี้ปลาหมึกราคาค่อนข้างสูงอยู่
อืม แต่ ถ้าเขาซื้อปลาหมึกได้ถูกกว่านี้เขายิ่งได้เยอะกว่านี้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ยาหาให้
ค่ะ
นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะ แล้วก็ขอบคุณแม่ค้าใจบุญคนนี้ด้วยนะ ที่แจกสูตรโดยไม่คิดอะไรเลยเพราะเขาอยากให้
ไม่คิดอะไรเลย
อันเนี้ยเขาอยากแจกพี่ยาไม่ได้บังคับนะ ทุกคนให้เข้าใจตรงกันว่าคนไหนที่มายืนอยู่ตรงโรงงานพี่ญาคนรุมแล้วทำไมเขาถึงอยากแจกสูตรเพราะอะไร ถามเขาดูเลย
หนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนชอบให้อยู่แล้วด้วยพื้นฐานเดิมแล้วมาบวกอยู่กับพี่ยาซึ่งจิตใจคล้ายๆกันแล้วก็บวกกับว่ามันทำให้จิตเราเปลี่ยนขึ้นไปอีกจากที่ว่าเราชอบช่วยอยู่แล้วแล้วเรามาอยู่กับคนที่ช่วยอีกมันก็ทำให้เราคิดว่าเออตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ให้เขาไปเถอะมีคนมาขอซื้อสูตรนะไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
มาซื้อเยอะมากไม่ขายเลยค่ะ
ใช่ คนส่วนใหญ่พอมาอยู่โรงงานพี่ญาคนรุมแล้วเงินซื้อไม่ได้
ครับ
แต่ใจซื้อได้ทุก
ค่ะ
เอาใจซื้อกัน
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ยาให้โอกาสหนู
พี่ยาเอาใจพี่ยาเนี่ยซื้อเขา
ค่ะขอบคุณมากพี่ตุ๊กขอบคุณมากค่ะ
อืม
ครับอันนี้ไม้ใหญ่นี่ขายกี่บาทนะครับตัวนี้
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบบาท
ตัวตัวเกือบครึ่งโลค่ะ
โอ้โหใหญ่มากเลยครับผม
อันนี้ก็จะห้าสิบ
อ๋อ
สามสิบยี่ห้าตามไซส์
แล้วแต่วันเนาะ
แล้วแต่วันที่จะได้ของมาค่ะ
แล้วแต่วัน ครับ
อันนี้เจ็ดสิบเนี่ยเจ๊ข้างนอกขายแบบใหญ่กว่าหน้าหนูอีก
โหใหญ่มากเลยครับแต่แต่ร้านนี่ปกตินี่อันนี้เป็นก็คือเป็นไม้ละสิบบาท
สิบบาทค่ะไข่ก็สิบบาทค่ะ
อ่า ครับนี่นี่ไข่หมึกนะครับ
ค่ะ
ไข่หมึกสิบบาทเหมือนกัน
อย่างนี้ก็มีค่ะอันนี้ไข่แท่งไข่ปั้นมืออันนี้ไข่ปั้นมือ้ค่ะ
โอ ครับอันนี้ทำเองหรือเปล่าปั้นเองหรือว่าไง
อ่ะอันนี้รับมาค่ะทำไม่ทำไม่ไหวทำไม่ทัน
อ๋อรับมา ครับทำไม่ไหวหมึกนี่ขายวันละกี่โลครับมามาขายร้านพี่ยาเนี่ย
นับเป็นไม้ได้
เป็นไม้มามากี่ไม้ฮะ
นับเป็นไม้ก็ประมาณพัน ประมาณพันไม้
หนึ่งพันไม้โอ้โห เคยขายได้ไหมฮะหนึ่งพันไม้เนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ
เกินมาแล้วค่ะ
เกินเลยโอ้
อันนี้ไข่ด้วยนะพี่ตุ๊ก
ครับ
จ้ะ เป็นค่ะค่ะ
คุณผู้ชม น้ำน้ำจิ้มที่สอนไปแล้วนะน้ำจิ้มนี่นะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นแบบหวานเหรอครับ
อันนี้แบบหวานค่ะผสมถ้าใครแบบว่ากินรสจัดมากไม่หวาน
อ๋อครับถ้าใครชอบแบบหวาน
ค่ะค่ะก็ใส่หวานเพิ่มเติม